ครับสบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงภูไทนะครับ ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมมาลองนะครับลองเบิ่งใบตัดหญ้านะครับ ที่ว่า ได้ยินได้ฟังมาหลายปีแล้วนะครับ ว่าใบตัดเข้านะครับก็ใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดเข้ามันจะดีกว่านะครับพี่น้อง ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้เอามาลองเบิ่งแล้วนะครับ ที่ผมเคย นำเสนอท่านผู้ชมไปนะครับ ก็เป็นนั่นว่าปีที่แล้วเนาะผมลองเบิ่งมันก็ เป็นตาย่านนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าใบมันยาวเนาะประมาณ22นิ้วนะครับ มันยาวมันกว้างเวลาเราตัดมันก็กินพื้นที่หลายนะครับพี่น้อง บ้านนี้แห้งเคิงนะครับ มันก็ บ่แม่นว่ามันบ่แห้งนะครับ มันก็แห้งคือกันนะครับพี่น้อง ปัญหามันก็เลยจะเกิดขึ้นตอนที่มัน ไปตัดหญ้าที่มันหนาๆนะครับ มันจะหนืดมากนะครับท่านผู้ชมครับ ดีบดีเฮ็ดให้อัน คอตรงกลางหักขาดเคิงก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าแถวๆบ้านผมเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับ มันเคยมีมาแล้วว่า ใบตัดหญ้านะครับ ใบยาวนี่นะครับ ตัดไปทึกอัน ตอไม้นะครับพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันปกคลุมอยู่เฮาบ่เห็นเนาะเฮาก็ตัดไป เพิ่นตัดไปนะครับ พอดีใบมีดก็หักนะครับ ขาดครึ่งเลยนะครับ ทีนี้มันกระเด็นไปใส่หน้าแข้งเพิ่นนะครับพี่น้อง ทำให้กระดูกแข้งเพิ่นหักนะครับ ก็บ่ถึงขั้นกับพิการแต่ว่ามันหักนะครับพี่น้อง มันก็เลยว่าผมก็เลย ไปซื้อมาลองเบิ่งกับมาตัดลองเบิ่งถึงปีที่แล้วนะมันก็เสี่ยงตามที่เพิ่นเว้าอีหลีนะครับพี่น้อง มาปีนี้นะครับ ผมก็เลยมา วัดเอาจากใบเก่าที่มากับเคิงเนาะพี่น้องนะครับ ประมาณ12 นิ้วประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เบิ่งคักปานใดนะครับ ผมก็จะตัดให้มันซ้ำ ใบที่มากับเคิงนะครับ หรือสิเอายาวกว่าก็เอายาวกว่าจักน้อยนะครับพี่น้อง แล้วแต่ผมจะสิมาตัดเบิ่งนะครับ มาตัดเบิ่งยาแล้วมันจะเป็นแนวไหนนะครับ มันจะฟืดจะนืดหรือมันจะไหลลื่นแนวไหนก็ ไปติดตามเราชมกันเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือใบตัดหญ้า แบบยาวนะครับ22 นิ้วนะครับ อันนี้คือใบตัดหญ้าแบบดั้งเดิมนะครับ มากับเครื่อง 12 นิ้วนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับ ผมได้ลองตัดดูแล้วนะครับ ใบนี้จะมีความหนาตัดรู้สึกว่าจะเล่นน้ำมันนะครับ ใบนี้จะมีความบางและเบา แต่อันตรายเวลาตัดนะครับ เพราะว่ามันมีเป็นใบที่ยาวกว้างนะครับ วงมันกว้าง ทำให้การตัดนะครับหนืดนะครับ แล้วก็เสี่ยงตรงที่ ข้อตรงนี้จะหักนะครับ เวลามันตัดหนักๆถ้าหากว่าข้อตรงนี้หักนะครับ มันก็จะ ไม่รู้มันจะปลิวไปที่ไหนนะครับ ก็เลย มีความเสี่ยงนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาตัด ใบตัวยาวนะครับ ให้มันเหลือ 12 นิ้วเท่ากันกับใบมากับเครื่องนะครับคือใบดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าการตัดมันจะไหลลื่นได้ดีกว่านะครับ และแรงต้านนะครับ ก็จะไม่หนักนะครับเพื่อลดแรงต้านนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตรงนี้ หักหรือขาดออกไปนะครับ ใบยาวนะครับ วัดดูแล้วก็ 22 นิ้วนะครับ ที่เรามาวัดดูใบตัวที่สั้นนะครับ ก็ 12 นิ้วนะครับ เวลาตัดนะครับเราก็เอา ใบเก่านะครับ มาทาบกับใบใหม่แล้วก็ทำเครื่องหมายนะครับ ใช้ปากกาตัวนี้ทำเครื่องหมายนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัดนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะตัด ให้มันยาว กว่าตัวเดิมนะครับ2 นิ้วนะครับ คือของเดิมมัน12 นิ้วนะครับ ผมจะลองตัด14 นิ้วลองดูนะครับ หลังจากตัดแล้วผมก็จะนำไปใช้งานนะครับ เพื่อทดสอบดูว่ามัน จะมีความลื่นไหล หรือไม่อย่างไรนะครับ เครื่องมือที่ผมจะใช้ตัดนะครับก็คงจะเป็นลูกหมูตัวนี้นะครับ แล้วก็ใบตัดตัวนี้นะครับใบตัด4 นิ้วนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ใบตัดแบบนี้ตัดมันจะ ลด ความเสี่ยงลงไปบ้างนะครับ ก็เลยต้องใช้ลูกหมูตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำ เครื่องหมายไว้แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับ คือ14 นิ้วนะครับ ผมก็จะไปทดลองใช้งานดูก่อนนะครับถ้ามันลื่นไหลก็ใช้งานต่อไปนะครับถ้ามันไม่ลื่นไหลก็ต้องมาตัดอีกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็น ต้นเขากับต้นหญ้าปนกันนะครับ ที่ผมใช้ใบมีด ที่ผมได้ตัดออกแล้วนะครับ มาตัดลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่ามันก็ตัด ได้ไหลลื่นนะครับ ไม่เหนือเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ แล้วมันก็มีความบางเนาะใบมีดอันนั้นมันบางนะครับ มัน สามารถที่จะ คมทนนะครับ พี่น้องบ่ลุยง่ายนะครับ ทนได้เหิงนะครับเรารับคมทีนึงมันจะกุมเหิงนะครับ ก็ตัดได้พอดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนผมตัดผมก็ตัดให้มันยาวกว่าใบมีดดั้งเดิมประมาณ2นิ้วนะครับ จาก12นิ้วก็เป็น14นิ้วนะครับ ผมตัดเบิ่งนะครับ พอดีครับท่านผู้ชม
นะครับเครื่องเขาก็เร่งซ้ำเก้านะครับบ่ได้เร่งหลายนะครับ แต่ว่าใบเดิมของมันเราต้องเร่งเครื่องให้มันแรงๆนะครับพี่น้องบ่ซั้นมันบ่ไปนะครับ สาเหตุที่ทำให้ใบมีดหัก กระเด็นใส่คนก็เพราะว่ามันเร่งแรงๆแหละครับ อันนี้เอาเลือกแก้ปัญหาตรงนั้นไปนะครับ เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุเนาะรักษาความปลอดภัยนะครับ จากการที่ผมได้ตัดเอาความยาวมันออกนะครับพี่น้องให้มันเหลือ14นิ้วนะครับ ผมก็เอามาทดลองตัดเบิ้งด้านหลังผมนี่นะครับตัดหลังตัดอันยาผลเขาลองเบิ้งนะครับมันก็เป็นหญ้าที่มัน ผลเขาแบบธรรมดานะครับบ่ได้หนาปานใดนะครับพี่น้อง มันก็เลยทำให้การตัดสะดวกสบายครับพี่น้องบ่นืดนะครับไม่อืดนะครับ ตัดได้ลื่นไหลนะครับท่านผู้ชมครับ สรุปก็คือไข่เติบครับพี่น้องไข่กว้างมันทันได้ตัดนะครับ แล้วมันก็ไข่กว่าใบเก่าที่มากับเครื่องอยู่นะครับเพราะใบเก่ามากับเครื่องมันหนาเนาะมันหนักนะครับเฮาบ่เล่นเครื่องแห้งมันก็บ่ไปนะก็ได้นะครับเฮาก็เลยต้องหาใบตัดที่มันบางๆนะครับ มันจังสิเหมาะสมกับแรงของเครื่องนะครับ แล้วก็ความคมของมันก็คงทนอยู่ได้นานนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ